เครื่องบรรจุ และปิดผนึกไนโตรเจนแบบสุญญากาศอัตโนมัติสำหรับการปิดผนึกกระป๋องกลมต่างๆ มันรวมถึงขวดพลาสติก เพชร กระป๋องเหล็ก วิลาศ กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องกระดาษ และอื่นๆ ตัวกระป๋องไม่หมุนในระหว่างกระบวนการปิดผนึก และเตาปิดผนึกจะหมุนเพื่อให้การปิดผนึกเสร็จสมบูรณ์ มีโหมดการทำงาน 2 โหมด ได้แก่ การปิดผนึกสูญญากาศและไนโตรเจน และการปิดผนึกสูญญากาศ ในโหมดเติมไนโตรเจนแบบสุญญากาศ ปริมาณออกซิเจนที่เหลือสามารถเข้าถึงได้ต่ำกว่า 3% หลังจากการปิดผนึก สามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับเครื่องบรรจุ เครื่องติดฉลาก และอื่นๆ เพื่อสร้างสายการบรรจุ